ชีวิต บ้านๆก็แบบนี้แหละครับเพื่อนๆ เพื่อ เราก็ อาศัย การ ก่อไฟด้วยถ่าน นะครับ จะทำกับข้าวกับปลาก็ ถ่านนี่แหละครับเพื่อนๆครับ อาจจะมีควันหน่อย ก็เป็นสิ่งที่ดีครับมันก็ช่วยไล่ยุง ไปในตัวด้วยนี่แหละครับคือประโยชน์แหละครับ จะชงกาแฟ จะ น้ำอุ่นหรือจะกิน น้ำมะนาวหรือจะใช้น้ำร้อนทำอะไรก็นี่แหละครับเพื่อนๆครับ เราใช้ถ่านครับ ช่วงหน้าฝนนี้ ก็ ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันประหยัดครับเพื่อนๆครับ